สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกอล์ฟ นครนายกนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องพระหลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์หูขวางหลังยันนูนนะครับผม เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นขนาดจริงนะครับ ขนาดจริงเนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้ขนาดจริง เดี๋ยวผมจะขยายนะครับผม เพื่อนๆจะเห็นชัดขึ้น นะครับ จะเห็นชัดขึ้น พระพิมพ์นี้ของหลวงปู่ศุขนะครับ <coughs> พิมพ์นี้ของหลวงปู่ศุข สำคัญที่ผมให้ความสำคัญคือ วิธีการสร้างเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากนะฮะ เขาจะมีแม่บล็อก ด้านหน้า นะครับ แล้วก็ จะต้องมีแม่บล็อก ด้านหลัง นะฮะแล้วก็จะต้องมี ชิ้นหูปิงเนี่ย ตรงเนี้ย อีกหนึ่งชิ้น <coughs> เบ็ดเสร็จเลยต้องมีหุ่นเทียนเนี่ย ทั้งหมด3ชิ้น 3ชิ้นนะฮะ นำมา เอาหน้าโทษนะครับ เอาหน้าเนี่ยนะครับบล็อกหน้า กับบล็อกหลังเนี่ย มาประกบกัน แล้วก็ ต่อด้วยหูปิงเหมือนหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เนี่ยดึง ขยุ่มเหมือนเทียนนะครับ ขยุ่มเหมือนเทียนนะฮะจากหน้าไปหลัง นะครับ จากหน้าไปหลังอันนี้เนื้อโลหะผสมนะครับ เนื้อโลหะผสม เนี่ยรอยยุ่มจะเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว รอยยุ่มจะเป็นธรรมชาติ เนี่ยนะครับ ของทำเทียมเนี่ย พวกนี้จะไม่ได้นะครับจะยืด หมด จะไม่มีความคมนะฮะ จะยืด นะครับผม ข้างสำคัญครับเนี่ยฮะ เป็นรอยประกบแล้วก็แต่ง ด้วยตะไบ นะฮะแต่งด้วยตะไบ อีกข้างนี้จะเห็นชัดเลยนะฮะรอยประกบเนี่ยนะฮะ รอยประกบ จะเห็นชัดนะครับผม คือพระทำเทียมเนี่ยนอกจากพิมพ์เนี่ยจะตื้นแล้วเนี่ย พวกรอยประกบเนี่ยยังไม่ดี ทำไม่ได้รอยตะไบแต่งตกแต่งนะฮะ แล้ว <coughs> ส่วนช่วงหูปิงเนี่ยนะฮะ ก็จะทำไม่เหมือน นะครับ ไม่เหมือน เดี๋ยวผมให้ดู ชัดๆอีกทีนะครับ เพื่อนๆต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ จำพิมพ์ให้แม่นนะครับจริงๆพิมพ์เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่า เป็นพิมพ์ที่น่าใช้นะฮะเป็นพิมพ์ที่น่าบูชามากเพราะว่า เป็นเนื้อโลหะผสมด้วยนะฮะเป็นประภามณฑลอย่างที่หลวงปู่ศุขท่านสร้าง มียันประกบหลังนะครับมียันประกบหลัง แล้วสำคัญเนี่ย วิธีการสร้างเนี่ย จะต้องมี นี่ฮะ หูในตัวเนี่ยคือทำยากครับต้องทำจากหุ่นเทียนนะฮะ จะไม่เหมือนหูสมัยใหม่นะครับผม <coughs> ที่มาเชื่อมมาอะไรอันนี้เป็นหูในตัวเลยนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าพระ หลวงปู่พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผม สำคัญนะฮะคือเอาไปศึกษาเนี่ยจะได้เรียนรู้ กว่าแม่พิมพ์อื่นๆนะฮะ ก็คือจะได้เรียนรู้จากแม่พิมพ์อื่นๆเพราะว่าอย่างตะกั่วเนี่ยคือเทหน้าเดียว หรือทองแดงเนี่ยเทหน้าเดียวตัดชิด ประกบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังไม่ซับซ้อนเท่า หลังยันนูนไอหูขวางอันนี้นะครับผม เพราะว่าต้องแกะแม่บล็อกหลังด้วยเนี่ย นะฮะต้องมียันด้วย นะฮะนะมะ อะ อุ เดี๋ยวนะผมไล่ให้ดู นะ อะ อะ อุ นะครับแล้วก็เป็นจานใบพัดตรงกลาง อันนี้คือจะเป็นจานของหลวงปู่ศุขที่จะพบเจอในหลาย พิมพ์หรือหลายไอ้นี่อยู่นะครับผมจะใช้ยันตัวนี้นะครับ อันนี้พอเอามาใน พระหล่อแล้วเนี่ยก็จะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เนี่ย ผมก็เลยนำมาเสนอว่าวิธีสร้างเนี่ย คลาสสิกดีครับดูครับรอบองค์ นี่นะฮะ มีความคลาสสิก นี่ครับก้นเบอร์ตะไบต้องจำนะครับเพื่อนๆ สนิมที่เกาะ สนิมที่เกาะนะครับ เดี๋ยวนะฮะจะไม่ค่อยชัดนะ นี่ครับสนิมที่เกาะผมจะพยายาม เนี่ยนะฮะจะฝัง ดินเบ้าเนี่ยจะฝัง พระพวกนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าล้างไม่ออกนะครับดินเบ้าเนี่ย ดินเบ้าที่ฝังในเนื้อจริงๆที่เวลาโลหะเดือดแล้วดูดไปเนี่ย ค่อนข้างที่จะฝังลงไปในเนื้อเลย ถ้าเพื่อนๆส่องด้วยกล้องส่องพระเนี่ยจะชัดเจนกว่านี้ครับแล้วผมโทษทีนะครับพอดีมือ ก็ไม่ค่อยนิ่ง คือคลิป ไม่มีเวลาทำคลิปบ่อยแต่อยากทำนะครับผมอยากทำ เพราะว่าพอได้มาเนี่ยคือผมก็ไม่ได้เช่ามาถูกนะครับพอได้มาเนี่ยก็อยากจะทำแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้ รู้เบื้องต้นว่าเวลาเราจะเช่าเนี่ย ควรดูยังไงนะครับและพิมพ์นี้นะฮะ เล่นกันหลักแสนนะครับ เล่นกันหลักแสนผมฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับร้านพระเครื่องไทยศิลป์นะครับห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับผม มีบริการรับถ่ายรูปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ